ผู้ชมไปกันที่จังหวัดลำพูนค่ะ ได้ออกหน่วยให้บริการทางการแพทย์หรือพอสว ตรวจรักษาโรคฟรีแก่ประชาชนในพื้นที่บ้านสันป่าเหียง ตำบลมะเขือแจ้ อำเภอเมืองลำพูนค่ะ นายวิวัฒน์อินไทยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานเปิดโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว จังหวัดลำพูนครั้งที่ ห้า ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้บริการด้านการแพทย์แก่ประชาชนในพื้นที่ห่างไกลอาทิการตรวจโรคทั่วไป ตรวจรักษาทันตกรรม พร้อมให้คำแนะนำการดูแลสุขภาพเป็นการส่งเสริมและฟื้นฟูสุขภาพอนามัยของประชาชนและเจ้าหน้าที่ให้ได้รับการบริการอย่างทั่วถึงโดยไม่มีค่าใช้จ่ายโดยมีนายศรีพรหมกาสกูล รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลำพูน หัวหน้าส่วนราชการ เหล่ากาชาดจังหวัดลำพูน หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง คณะครู นักเรียน และประชาชนในพื้นที่ร่วมกิจกรรม และเข้ารับบริการจำนวนมากค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนและคณะได้มอบถุงยังชีพเพื่อการศึกษาเสริมปัญญาเยาวชนจากสภากาชาดไทยให้แก่นักเรียน มอบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปและมอบถุงยังชีพเครื่องอุปโภคบริโภคให้ประชาชนกลุ่มเปราะบาง พร้อมลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจมอบสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นแก่ผู้ที่ประสบปัญหาทางสังคมและกลุ่มเปราะบาง ผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่บ้านสันป่าเหียงจำนวนสามรายจังหวัดลำพูนเป็นจังหวัดที่สมัครหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือว่าพอสวลำดับที่หกสิบสามของประเทศไทยค่ะ